ลุงคริสน่ารักมากเลยนะคะ ตอนวันนี้นะคะทำอาหารเที่ยง เที่ยงมาหาเย็น มาหาเย็นบ่ายๆนะคะ ก็มาหาเย็นนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ มีสลัดใช่ไหม
Mixed salad.
ไส้กรอก3อันเหรอ มีอีกไหม อยู่ซื้อมาแค่3อัน Buy only three เหรอ
Yeah.
อ๋อ ซื้อมาแค่3อันนะคะ เปิดไฟหน่อยจะได้เห็น สั่งมา3อัน โอ้โห อันนี้ขวดสลัด Eat to next year เลยเหรอ
You know, every salad sauce is so sweet, so I buy this one.
อ๋อลุงคริสบอกว่าสลัดที่นั่นน่ะเขาจะหวาน แต่อันนี้ไม่น่าจะหวาน
I hope not, but I'm not sure.
อันนี้มัน แตะสิ ลองแตะดูนะคะว่าหวานไหม เป็นไง อร่อย
It's good. Okay.
โอเค มัสตาร์ดด้วยนี่ have mustard inside
Have mustard, have herbs inside.
นี่คะ สลัดก็
And not sweet.
แบบง่ายๆนะคะ
And?
อะไร โยเกิร์ตเหรอ อ๋อ ชีสสด ว้าว
Mozzarella, fresh.
แบบสดอ่ะ ใส่ลงไปเลย ค่อยไป cut inside เอา ค่อยไปตัดข้างในเอา
Nice.
ชิมก่อน ชิมก่อนคลุกใช่ไหม ชิมก่อนคลุก
I love fresh mozzarella. You want to try?
ไม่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 อยู่นั่นเลยเซสเลย มันจะตักมาให้ชิมอีก เดี๋ยวต้อง make ฟองดูแล้วเนี่ย ไปอยู่อุบลค่ะ เราลืมเอาเครื่องอ่ะทำฟองดูไปลุงคิดถึงฟองดูมาก
Oh, I see raclette cheese.
เหรอ
In the ripping.
เหรอ
Yep.
กลับมาแล้วใช่ไหม
I not buy because a little bit overpriced.
ใส่สลัด ในลังนี้ มีอะไรมั่งหนอ อ๋อมีไข่
Check the size of this pie.
ไข่อ่ะ เมื่อกี้บอกไข่นี่ไซส์ใหญ่มาก โอ้โหย ไข่ไซส์อะไรอ่ะ jumbo extra
Jumbo size, jumbo size.
โอ้โห จัมโบ้เลยอ่ะ จัมโบ้ โอ้โห ลุงมาเปิดหน่อยสิ ว้าว จัมโบ้นะคะเนี่ย ไข่จัมโบ้ไม่ใช่ไข่ไซส์เบอร์1นะ ไม่ใช่เบอร์1เบอร์0แต่โอ้โห นี่ค่ะ จัมโบ้ ไซส์จัมโบ้เลย ก็อันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรเนี่ย น้ำผึ้งหรือเปล่า อ๋อ น้ำส้ม น้ำส้มแอปเปิ้ล ลังนี้เก็บ เอาไว้เก็บของ โอ้โหนะคะ มาถึงนะคะ วันแรกนะคะ ฝนก็ โอ้โหนะคะ มาต้อนรับเราเลยนะคะ เมื่อเช้าถ่ายไปเนาะ ครึ้มๆเนาะ ใช่ไหมคะ ใครที่เห็น คลิปเมื่อเช้าของป้านะคะ มันครึ้มๆ ป้าก็พูดในคลิปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฝนมาแล้วค่ะ แต่ทีนี้เราก็อุ่นใจแล้ว เราถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านที่เชียงใหม่แล้วนะคะ ก็ มันไม่กังวล มันจะแตกต่างกับตอนอยู่เขาค้อนะคะ อยู่เขาค้อมันก็แบบรถด้วยเนาะ เอ้ย รถก็ไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาตอนนี้เราถึงบ้านแล้วมันก็จะมีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ฝนก็ค่ะมาต้อนรับเราเลยนะคะ ถึงเมื่อคืนนะคะ ถึงเมื่อวานนะคะ นอนตื่นเช้ามาก็ครึ้มแล้วตอนนี้ก็ตกเลย <laughs> นะคะ เวลคัมนะ เวลคัมเรา นี่ค่ะ ลุงคิดก็ยังทอดไส้กรอกอยู่นะคะ ทอดไส้กรอกอยู่ ส่วนน้องโซดานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าฝนตกนะคะ แต่นี่ยังไม่เห็นฟ้าร้องนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมาหดอยู่ตรงนี้นะคะ น่าสงสารจังเลยค่ะ โซดาเนี่ย คือเมื่อเช้าป้าก็เอาอาหารให้นะคะ นางก็ไม่กินค่ะ ทั้งหมูต้มนะคะ ทั้งข้าว ทั้งหมูสับ ทั้งตับไก่นะคะ คือเรา เอาให้ แต่นางไม่กินน่ะ ป้าไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง แล้วจริงๆลุงคิดต้องอาบน้ำให้โซดานะเนี่ยด้วยแชมพูนะคะ เพราะว่าเราไปติดอยู่เขาค้อตั้ง4คืนเนาะ วันนี้ลุงก็ ยังไม่ได้อาบนะคะ น่าจะอาบพรุ่งนี้เช้าดีกว่า แต่ขนของนางดีขึ้นจริงๆค่ะ ขนของโซดานะคะ ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นห่วงโซดานะเหมือนเริ่มจะยาว แชมพูเขาดีจริงๆค่ะ แชมพูอะอะไรอะจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ดีจริงๆค่ะ ใครที่ดูกันมาตลอดเนาะ ก็จะรู้เนาะ อะไรนะ เดี๋ยวต้องให้ดูขวด ไม่รู้คิดเอาขวดแชมพูไว้ไหน อ้าวลุงคิดเอาไส้กรอกไปกินคนเดียว <laughs> หรือไงน่ะ สวัสดีค่ะ ก็นี่นะคะ อาหารนะคะ ที่เราได้กินด้วยกันที่บ้านใหม่นะคะ วันนี้ก็ง่ายๆเนาะไส้กรอกของลุงคิดนะคะทำแล้วก็สลัดนะคะป้าเพชชี่ก็มานั่งเป็นเพื่อนลุงคิดนะคะ เพราะว่ากินส้มตำไปแล้ว ก็โอเค ลุยเลยจ้ะลุงคิด
Okay.
ก็เดี๋ยวจะลองสลัดด้วย คือขี้เกียจล้างจานหรือเปล่าเนี่ยถึงเอามาแค่นี้ โอเค นี่ค่ะสลัดเห็นเนาะ อ้าวขนมปัง เป็นไง
You don't like to eat the toot, you say?
คิดบอกว่าป้าเพช
Toot sausage. No?
ซี่ไม่ชอบกินตูดค่ะ
Now you do.
ตูดไส้กรอก มันอร่อย
Mm.
เอามาแค่แพ็คเดียวเองเหรอ
Mm. Mm-hmm. แป๊บหนึ่ง
แพ็ค
Mm.
ฝนตก
Mm-hmm.
บรรยากาศดี ตอนแรกอะเห็นลุงคิดทอดอยู่ ไปถ่ายผลข้างนอก เอ้ากลับมาเอ้า ไส้กรอกในกระทะก็หายไป ลุงคิดก็ไม่อยู่ I frame lane
Mm-hmm.
later I come to see kitchen I not see you I not see ไส้กรอก
Uh-huh.
I think you
I think I go
นึกว่าลุงเอาไปกินข้างบน
eat myself in my cave. Oh.
แต่ไม่ค่ะ
No, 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 no.
ลุงเอาไปใส่ตู้อบไว้ ให้มันสุกข้างใน
Mm-hmm.
ทำไง you good sleep ไหม last night นอนหลับดีไหม
Mm-hmm. Very good.
อือฮึ
And you?
ก็เมื่อคืนเราไม่ได้นอนห้องเดียวกันนะคะ แยกห้องนอนกันค่ะ Not same room <laughs> ลุงคิด Angry Bird <laughs> Angry Bird about food soda
No, no. No, I just want to use the air condition.
ลุงไปนอนห้องอีกห้องหนึ่งเพราะว่า ป้าไม่ค่อยชอบเปิดแอร์ แต่หลับดีใช่ไหม
Yeah.
โหหลับสนิทเลยค่ะ แบบว่ายาวเลยนะ 5 ทุ่มยัน6 โมงเนี่ย6 โมงกว่า
Mm-hmm.
แต่ลุงคิดแปลก you จะ sleep what time you จะ wake up automatic
I always sleep automatic 10 o'clock and I wake up <laughs> automatic at 6 o'clock. Like a robot.
4 ทุ่มแกจะหลับเลยนะคะแกจะไม่อะไรเลย6
Mm-hmm.
โมงเช้าแกจะตื่นเนื้อนอนดึกแค่ไหนก็ช่าง แต่6 โมงเช้าแกจะตื่น automatic เลย
Like a robot.
เหมือน robot
Mm.
เช็ดหน่อย
Mm-hmm.
สวีทนิดนึง
Thank you. น่ารัก
<laughs> น่ารักทำหน้าเบอร์เกอร์
Mm.
กินเป็นเพื่อนลุงค่ะ ก็เมื่อคืนก็หลับดี มาวันนี้ก็มาเจอฝนเลยดีนะเนี่ย แต่ก็หยุดไปแล้วค่ะ ไม่ได้ตกตลอดว่าเพิ่งมาตกเมื่อกี้แหละ เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูแหละค่ะ
You follow the Euro Football Cup? No.
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
Mm.
วันนี้มันมีทุกวันเลยเหรอ
No, no, not every day. I think today they break. Yesterday, Cristiano play.
เหรอ
Uh-huh.
โปรตุเกส อ่ะ
They win 3-0.
โอ้โห
They play good.
ไปโปรตุเกสใช่ไหม
But your favorite team, Germany, they lose.
เหรอ กลับบ้านละ back home
No, so it's just the first game. They lose versus France.
อ๋อ เยอรมันแพ้
Mm.
ฝรั่งเศส
Mm-hmm. No, no, it's just the first game.
เมื่อ ก่อนนะเยอรมันเล่นดีค่ะ เล่นดีเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อหลายรู้สึกจะเมื่อหลายปีป้าก็เชียร์เขาจนเขาเป็นแชมเปี้ยน หลังจาก after World Cup เนาะ World Cup Champion เยอรมนีก็ no good เลย
Mm. But you
ไม่ full team
never cheer them because they play good, but because they look law.
แก่ แล้ว เออ เมื่อก่อนหล่อมากหล่อค่ะ
Mm. I know you.
ตอนที่เขาเป็นแชมเปี้ยนโลกอ่ะหล่อ
Yeah.
but before ก็หล่อ
You yeah.
แต่ตอนเนี้ย
You don't care how they play.
<laughs> หล่อคือเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่เขาจะเป็นแชมเปี้ยนโลกมีแต่คนหล่อๆจริงๆนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกจะแก่กันหมดแล้วอะน่าจะรุ่นลุงคริสไหม
Huh?
เนี่ย your age ไหมโอ้โห40 กว่าปีคงไม่มีใครเอาไปวิ่งหรอก
The oldest player, the oldest is 38.
อ๋อเขาบอกว่าเขาส่วนใหญ่นักฟุตบอลเขาจะ
Yeah.
แก่สุดๆแล้ว no more 38
Yeah. The oldest player in the Euro is 38.
เอ อ เออ38 ปีเนี่ย
Mm-hmm.
ถือว่าสุดๆละ คือ expire ละ expire day ละ ก็คือหมดอายุ
In the football, after 35 you expired.
อืม เออ25
35.
35เขาบอกว่าพวกเล่นฟุตบอลมืออาชีพเก่งๆเนี่ย หลังจาก 35เนี่ยก็ไม่ค่อยก็เหมือนกับหมดอายุละ
Mm.
ถ้าเกิดเป็นอาหารเนาะก็หมดอายุละ ถ้าเกิดต้องซูเปอร์สตาร์จริง can pay to 38 ใช่ไหมต้องแบบว่าคือโค้ชอะ up to coach อะโค้ชอะแล้วแต่คนเป็นโค้ชอะคือถ้าหลังจาก 35 เนี่ย ใครเขาก็ไม่ค่อยอยากจะจ้างแล้ว เพราะว่าค่าตัวค่อนข้างแพงด้วย <laughs> จ้างเหรอ
I think if they
อะไรเนี่ยขนโซดามาติด
have
ไม่ hair โซดาไม่ in the lift I ก็บอกพูดไปแล้วก็กด hair โซดาก็ move up move down when you talk โซดาบอกพูดถึงหนูเหรอ
I think the football players that they play more than 30, they just bear with life.
ฮะ
I just they think they have a boring life
อืม
because they cannot stop playing.
อ่า
Mm.
อะไรนะ พูดอีกรอบสิ
Okay, I think if a football player play more than 35 years, he has เบื่อชีวิต He not want to stop
เออ
because he have a boring life.
ใช่ค่ะลุงคริสบอกว่าคนที่เล่นเกินหลังจาก35แล้วมาเล่นฟุตบอลอยู่เนี่ยหมายถึงเขาไม่สามารถหยุดเล่นได้เพราะเขาหยุดไปแล้วเขาไม่รู้ไปทำอะไรอ่ะจะทำให้เขาเบื่อเหมือน retire เหมือนคน retire ไม่อยาก
Mm.
retire อย่างเงี้ยเหมือนคน50กว่า60กว่าอุ้ย retire แล้วฉันเคยตื่นเช้าไปทำงานอุ้ยตอนนี้ ฉันไม่มีงานแล้วฉัน retire ฉันจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยลุงคริสความหมายของลุงคริสอะค่ะ เหมือนพวกนักฟุตบอลค่ะเฮ้ยหลังจากนี้ฉันจะไปทำอะไรวะเนี่ยแล้วเด็กรุ่นใหม่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ และหน้าตาก็จะดูดี handsome a lot ใช่ไหมล่ะ มันก็เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องของวัฏจักรโลกนะคะ เก่าไปใหม่มา วันนี้สาวหล่อพรุ่งนี้ก็แก่นะคะก็วันนี้เด็กพรุ่งนี้ก็เป็นหนุ่มเป็นสาว อีกหน่อยก็แก่เนาะมันวัฏจักรอ่ะ ใช่ไหม Same today you kid future you adult later you แก่ มาเทศนาให้ฟังหรือไงวะน่ะ <laughs> ให้โกชานฟอร์ไลไงเนี่ย แต่พูดถึงมัง คือตอนอย่างเงี้ยเราจะมีเวลาคุยกันเยอะ เนี่ย
Mm.
อุ้ยเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็นยาว เพราะว่าถ้ามีลุงคริสมันต้องมาใส่ภาษาเวลาลุงคริสพูดไง มันจะไม่เหมือนเวลา ป้าพูดคนเดียว มันไม่ต้องมาใส่แคปชั่นไง เพราะว่าเราฟังภาษาไทยกันใช่ไหม แต่ถ้าลุงคริสพูดเนี่ย ต้องมาใส่แคปชั่น ต้องมาสับพิมพ์ภาษาไทยให้อย่างเงี้ย แต่จะพูดให้ฟังว่า ไอ้ที่เราเดินขึ้นไปเห็นไหมคลิปที่อยู่บนเขาค้อไม่คิดว่าจะมีพระอยู่เลยนะคะ มันเปลี่ยวมากเลยนะ You remember ที่เขาค้อที่ have one monk อะ small house อะ
Mm.
น่ากลัวเนาะยุงก็เยอะ mosquito a lot เลยนะ
Mm-hmm.
แล้วท่านอยู่แบบถามว่าท่านไม่กลัวเหรอท่านบอกกลัวอะไร I ask monk ว่าไม่กลัวเหรอยิ่งบอกว่ากลัว what กลัวอะไร ไม่ stay alone นะ อยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวเลยอะ
Yeah.
อย่างกลางวันมันยังนั่นเนาะอันนี้เขาเรียกคนปลง เขาถึงบอกว่าไอ้คนปลงจะไม่เจอคน มันมีคนบอก have some people จะนั่นภาษาไทยให้ฟังนะก็คือ ไม่มามาจะ tell me มานี่ถามว่า people กลัวจะ see people not กลัว not see Some people บอก oh I want to see I want to see I want to see something นะคะ เห็นอะไรบางอย่าง I want to ask number lottery อย่างนี้ไง ไม่ see ไม่เจอหรอก คนยิ่งอยากเจอจะไม่เจอ ไอคนที่อุ๊ย อุ๊ย อะไรก็อุ๊ย อะไรก็อุ๊ยอ่ะ เดี๋ยวจะเจอ ก็เรียกคนจิตอ่อน เหมือนกับจิตอ่อนแล้วมันไม่แข็ง มันทำให้เขาสื่อง่าย แต่คนที่เขาอยากเจอนั่นคือจิตเขาแข็งมาก จิตเขาแบบแข็งสุดๆแล้ว สิ่งนั้นก็จะมาให้เจอไม่ได้ เพราะว่ามันเขาแข็งอะจิตเขาแข็งอะ When you want to see you cannot see when you not want to see
Then you <laughs> see and you กลัว
<laughs> เออฮะเขาจะมา
Mm. Mm-hmm.
อร่อยดีอ่ะลุงคิดจะทำแบบง่ายๆนะคะ อร่อยดี
Eat.
คือมันมีอาหารอยู่ใน fridge ค่ะ มันเป็นอยู่ใน freezer เนาะ แบบ
One is for you.
ฟิตไม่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 อิ่มส้มตำน้องแทนเอามากินกับสตอขาวอร่อยมากเลยค่ะ
Huh?
พูดถึงสตอขาวอ่ะหุยอร่อยจริง เดี๋ยวจะซื้อกุ้งกับหมูออมหมูสามชั้นเอามาผัดรวมกัน น่าจะผัดพรุ่งนี้เพราะว่าไม่อยากจะเก็บไว้นาน หรือไม่ก็อาจจะเก็บไว้ใส่แกงหน่อไม้ เนี่ยแกงหน่อไม้สดเนี่ยเดี๋ยวจะปอกอยู่ค่ะ จะปอกเพราะว่าปอกแล้วต้มไว้ ปอกแล้วต้มไว้เลย ได้หม้อใหญ่เนี่ยเขาบอกเขาเรียกว่าหน่อไม้หวานนะคะเนี่ยหน่อไม้บนเขาค้อเลยนะนี่เดี๋ยวจะแกะจะ
Oh.
เยอะเนี่ยจะแกะอยู่นี่จะแกะปอก อันนี้มีดไม่ใช้แล้วเนาะอยู่ตรงนี้ทิชชู่เพราะว่าป้าไม่กินละ มีดลุงตรงนู้น คือเนี่ยค่ะ ต้องต้มไว้ ก่อนที่มันจะเน่า จริง ๆ คุณป้าคุณลุงเขาให้ตั้งแต่ไอ้นั่นแล้วนะคะ ก่อนรถเรานั่นแล้วเราเพราะเราคิดว่าเราจะอยู่แค่คืนสองคืน แต่ทีนี้มาเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เราก็เลยกลายเป็นอุ้ยแต่สตออร่อยมาก น่าจะแกงใส่สตออร่อย ไอ้หน่อไม้เนี้ยหน่อใหญ่นะคะเนี่ย หน่อใหญ่เวอร์วัง ป้าก็จะแกะปากไว้แล้วก็ต้มไว้เลย หวานเนี่ยดีอยู่เนี่ย หมกใส่หมูสามชั้นก็อร่อยหน่อไม้สดเลยอ่ะ ลุงคิดชอบกิน bamboo ไหม อันนี้เขาเรียก bamboo นะคะ
Yeah.
หรือว่าหน่อไม้ ชอบไหม
Yeah.
ต้มมาจิ้มแจ่วก็อร่อยนะคะ กินกับน้ำพริกอย่างเงี้ย โอ้โห เปลือกหนาหนา why when open แล้ว look slim อ่ะ พอปอกไอเปลือกออกแล้ว เหลือนิดเดียว little อ่ะ
You cannot eat that?
มันแข็งไง จะกินยังไงล่ะลุงคิดบอกอันนี้ไม่กินเหรอ
Ah.
กินไม่ได้เขาต้องกินอันนี้
What can you eat?
มันเป็นไม้นั่นน่ะ มันเป็นไม้แต่มันเป็นไม้อ่อนไง
Mm.
มันเป็นเหมือนอะ bamboo มันเป็นเหมือนไม้ไผ่นะคะ แต่มันยังอ่อนอยู่ มันกินได้ไง ถ้ามันแข็งมันก็จะเป็นต้นไม้ไผ่ไปเลยเนาะ
But what can you eat from that?
ก็ต้องเนี่ย ต้อง eat ตรงเนี้ยตรงมันอ่อนๆ
Mm.
ก็ต้องฝาน ต้องสไลด์ไง ก็ต้องสไลด์มันอะ สไลด์มันมันก็จะ
Mm-hmm.
ออกมาฝานมันอะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันไอใหญ่ๆนะคะ สรุปแล้ว ปอกออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้แข็งเกินนะคะ ก็ต้องปาดตรงนี้ออกนะคะ เอาอ่อนๆ แล้วก็ฝาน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 เงี้ย ฝานฝานฝานอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะจัดการ โอเคลุงคิดกินเลยจ้ะ
Mm-hmm.
เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ แล้วก็มาคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะว่าคืนแรกที่นอนที่นี่ก็ good dream ใช่ไหม ฝันดีใช่ไหม โอเค
Cannot remember.
<laughs> จำไม่ได้นะคะ คือหลับสนิทจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนเลยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Thank you for watching.
บาย ขอบคุณค่ะ